ในทวีปอเมริกาใต้มีสิ่งที่น่าสนใจอยู่หลายประการ เช่นเรื่องราวของวัฒนธรรมโบราณของชาวอินคา หรือทะเลทรายอาตากามาอันแห้งแล้ง รวมถึงสัตว์บางชนิดที่สามารถพบได้แต่ในทวีปนี้เท่านั้น และอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ เรื่องราวอันเกี่ยวกับเทือกเขาแอนดีส เทือกเขาที่มีความยาวตั้งแต่ตอนบนของทวีป ไปจนกระทั่งถึงบริเวณทางใต้ ด้วยความยาวของเทือกเขาจึงมีเรื่องราวที่น่าสนใจหลายประการ ซ่อนอยู่ในขุนเขาอันตั้งตระหง่าน และท้าทายสายลมแสงแดดมาเป็นเวลานานนี้ ซึ่งจะมีเรื่องอะไรบ้าง Abdulthaitube จะมาเล่าให้ฟังในวันนี้ครับ งานรายได้ดี ท่องเที่ยวฟรีรอบโลก ทำงาน สาม ปีมีเงินเก็บเป็นล้าน อยากเรียนทำงานเรือสำราญนึกถึงเรา มารุโชติ พร้อมปั้นคุณสู่มืออาชีพระดับสากล หลักสูตร เอฟ แอนด์ บี Service Inter Program เรียน สาม เดือน ฝึกงานโรงแรม สาม เดือน เพียงคุณมุ่งมั่น เราพร้อมผลักดัน หนึ่ง เทือกเขาแอนดีสตั้งอยู่ที่ไหน เทือกเขาแอนดีสอยู่ในทวีปอเมริกาใต้ โดยวางตัวเป็นแนวยาว ขนานไปกับชายฝั่งด้านตะวันตกของทวีป ผ่านเขตแดนของ เจ็ด ประเทศ คือเวเนซุเอลา โคลอมเบีย เอกวาดอร์ เปรู โบลิเวีย ชิลี และอาร์เจนตินา มีความยาวประมาณ เจ็ดพัน กิโลเมตร และถือได้ว่าเป็นเทือกเขาที่ยาวที่สุดในโลก โดยไม่นับรวมกับเทือกเขาที่อยู่ใต้มหาสมุทร เทือกเขานี้เกิดขึ้นจากแผ่นเปลือกโลกสองแผ่นชนกัน คือแผ่นเปลือกโลกอเมริกาใต้กดทับกับแผ่นเปลือกโลกนัสกา ทำให้เทือกเขาแอนดีสมีความสูงเพิ่มมากขึ้นทุกปี โดยยอดเขาที่สูงที่สุดในเทือกเขาแอนดีสก็คือยอดเขาอากองกากัวที่อยู่ในเขตของประเทศอาร์เจนตินา สอง มีเมืองหลวงที่อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลมากที่สุดในโลก เทือกเขาแอนดีสในส่วนที่อยู่ในเขตของประเทศโบลิเวียนั้นมีพื้นที่สำคัญที่เรียกว่าที่ราบสูงอัลติพลาโนหรือที่ราบสูงโบลิเวีย โดยที่ที่ราบสูงแห่งนี้เป็นที่ตั้งของกรุงลาปาส ซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศโบลิเวีย ดังนั้นเมืองหลวงแห่งนี้จึงเป็นเมืองหลวงที่อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลมากที่สุดในโลก นอกจากนั้นก็ยังเป็นที่ตั้งของทะเลสาบติติกากา ซึ่งก็เป็นทะเลสาบน้ำจืดที่อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลมากที่สุดในโลกเช่นกัน และทำหน้าที่เป็นพรมแดนทางธรรมชาติของประเทศโบลิเวียและประเทศเปรูอีกด้วย ส่วนที่สุดเขตทางตอนใต้ของเทือกเขาแอนดีสก็มีที่ราบสูงที่สำคัญอีกแห่งหนึ่ง ซึ่งก็คือที่ราบสูงปาตาโกเนีย โดยเป็นพรมแดนทางธรรมชาติระหว่างประเทศอาร์เจนตินาและประเทศชิลี ที่ราบสูงแห่งนี้เป็นดินแดนที่สวยงามและหนาวเหน็บ รวมทั้งมีธารน้ำแข็งอันสวยงามให้นักท่องเที่ยวได้ชมอีกด้วย นอกจากเทือกเขาแอนดีสจะมีที่ราบสูงที่สำคัญดังกล่าว บนเทือกเขาแห่งนี้ในส่วนที่อยู่ในเขตแดนของประเทศเปรูก็ยังเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำแอมะซอน แม่น้ำสายสำคัญสายหนึ่งของโลก และทวีปอเมริกาใต้ สาม สภาพภูมิอากาศของเทือกเขาแอนดีส ด้วยความที่เทือกเขาแอนดีสมีความยาวถึงประมาณ เจ็ดพัน กิโลเมตร และมีความแตกต่างทางละติจูดอย่างหลากหลาย ดังนั้นสภาพภูมิอากาศของเทือกเขาแอนดีสจึงถูกแบ่งออกเป็น สาม ลักษณะตามเส้นละติจูด โดยเริ่มต้นจากทางตอนเหนือตั้งแต่ประเทศเวเนซุเอลาถึงประเทศโคลอมเบีย ด้วยความที่อยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตร จึงมีสภาพอากาศแบบร้อนชื้น ส่วนทางตอนกลางที่อยู่ในพื้นที่ของประเทศเอกวาดอร์ เปรู และโบลิเวีย จะมีสภาพอากาศแบบแห้งแล้งส่วนทางตอนใต้ที่อยู่ในพื้นที่ของประเทศอาร์เจนตินาและประเทศชิลีนั้น จะมีสภาพอากาศแบบหนาวและมีฝนตกร่วมด้วย ความหลากหลายด้านภูมิอากาศเช่นนี้ก็กลายไปเป็นเสน่ห์อีกรูปแบบหนึ่งของเทือกเขาแอนดีส ซึ่งหากมีนักท่องเที่ยวคนใดตัดสินใจเดินทางท่องเที่ยวตั้งแต่ด้านเหนือของเทือกเขาแห่งนี้ไปจนกระทั่งถึงสุดที่ปลายทางด้านใต้แล้ว เขาก็คงต้องเตรียมตัวรับกับความเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศเป็นอย่างดีแต่กระนั้นเขาก็คงได้ชื่นชมกับธรรมชาติอันสวยงามที่มีความหลากหลายไปด้วย สี่ เป็นถิ่นอาศัยของสัตว์หายาก นอกจากเทือกเขาแอนดีสจะมีทิวทัศน์อันงดงามและเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำแอมะซอนแล้ว ก็ยังเป็นถิ่นกำเนิดของสัตว์อีกสองชนิดที่หาดูได้ยากอีกด้วย โดยตัวแรกก็คือตัวลามะ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมตระกูลอูฐ ซึ่งเมื่อ สี่สิบ ล้านปีก่อนนั้น ลามะเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ในทวีปอเมริกาเหนือ แต่เมื่อ สาม ล้านปีก่อน พวกมันก็อพยพลงมาที่ทวีปอเมริกาใต้ จนกระทั่งเมื่อถึงปลายยุคน้ำแข็ง หรือเมื่อ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ปีก่อน ลามะและสัตว์ตระกูลอูฐในทวีปอเมริกาเหนือก็สูญพันธุ์ไปทั้งหมด ปัจจุบันนี้ ลามะก็เป็นสัตว์ที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายในทวีปอเมริกาใต้ โดยเฉพาะในบริเวณเทือกเขาแอนดีส ส่วนสัตว์อีกชนิดหนึ่งที่อาศัยอยู่ในบริเวณของเทือกเขาแอนดีสก็คืออัลปาก้า ซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมตระกูลอูฐเช่นเดียวกับตัวลามะ พบได้มากทางตอนใต้ของเปรู ทางตอนเหนือของโบลิเวีย เอกวาดอร์ และชิลี แม้ว่าตัวลามะกับอัลปาก้าจะมีลักษณะที่คล้ายกันมากก็ตาม แต่จุดประสงค์ของการนำสัตว์ทั้งสองชนิดนี้มาใช้งานก็มีความแตกต่างกัน โดยลามะนั้นถูกนำมาใช้เป็นพาหนะในการขนส่งต่างๆ ส่วนตัวอัลปาก้านั้นเลี้ยงเพื่อนำขนมาทำเป็นเครื่องนุ่งห่ม เนื่องจากขนของมันนั้นมีความนุ่มเป็นอย่างมาก จนกระทั่งได้รับการขนานนามให้เป็นเส้นใยจากพระเจ้า ดังนั้นขนของอัลปาก้าจึงมีราคาสูง ห้า เคยเป็นที่ตั้งของอาณาจักรอินคา อาณาจักรอินคาเป็นอาณาจักรโบราณที่ตั้งอยู่ในเขตแดนของเทือกเขาแอนดีส โดยที่ในปัจจุบันนี้อยู่ในเขตของประเทศเปรู เอกวาดอร์ ชิลี อาร์เจนตินา โคลัมเบีย และโบลิเวีย ดังนั้นจึงมีโบราณสถานหลายแห่งของชาวอินคาที่ปรากฏร่องรอยอยู่บนเทือกเขาแอนดีส และกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญที่นักท่องเที่ยวนิยมมาเยี่ยมชมโดยเฉพาะมหานคร Machu Picchu ซึ่งแม้ว่าจะเป็นเพียงซากปรักหักพังก็ตาม แต่ก็มีผู้นิยมมาท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากในทุกปี รวมถึงหุบเขาศักดิ์สิทธิ์หรือหุบเขาอูรุบัมบา ซึ่งเป็นศูนย์กลางทางการเกษตรที่สำคัญของชาวอินคา นอกจากนั้นก็ยังมีป้อมปราการโบราณของชาวอินคา รวมถึงโมเร ซึ่งเป็นนาขั้นบันไดแบบวงกลม นักวรรณคดีสันนิษฐานว่าชาวอินคาเคยใช้โมเรเป็นสถานที่ในการทดลองทางการเกษตร หก ภูเขาไฟที่ยังทรงพลัง บนเทือกเขาแอนดีสที่แสนยาวนั้นยังคงมีภูเขาไฟที่มีพลังอยู่ ซึ่งก็คือภูเขาไฟโอโคลสเดซาลาโด ทำหน้าที่เป็นพรมแดนทางธรรมชาติที่อยู่ระหว่างประเทศชิลีกับอาร์เจนตินา โดยเป็นภูเขาไฟที่สูงเป็นลำดับสองที่อยู่ในเทือกเขาแอนดีส และเป็นภูเขาไฟที่สูงที่สุดในประเทศชิลี ภูเขาไฟโอโคลสเดซาลาโดมีความสูงประมาณ หกพันแปดร้อยเก้าสิบสาม เมตร และเป็นภูเขาไฟที่ยังคงคุกรุ่นอยู่ แต่ถึงอย่างนั้นการปะทุครั้งล่าสุดก็เคยเกิดขึ้นเมื่อประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ปีที่แล้วส่วนเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ก็เป็นการปลดปล่อยเถ้าถ่านต่างๆออกมาเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ดังนั้นในทุกวันนี้ภูเขาไฟโอโคลสเดซาลาโดจึงกลายไปเป็นสถานที่ท่องเที่ยวและทำกิจกรรมต่างๆ เช่นปีนเขาหรือเดินป่า นอกจากภูเขาไฟโอโคลสเดซาลาโดแล้ว ก็ยังมีภูเขาไฟที่มีพลังอีกประมาณ ห้าสิบ ลูกอยู่ที่เทือกเขาแอนดีส เจ็ด พืชประหลาดบนเทือกเขาแอนดีส แม้ว่าบางพื้นที่ของเทือกเขาแอนดีสจะแห้งแล้งและปราศจากพืชพันธุ์ใดๆก็ตาม แต่ก็ยังมีพืชชนิดหนึ่งที่สามารถอดทนกับสภาพอากาศและสภาพแวดล้อมอันโหดร้ายของเทือกเขาแห่งนี้ได้ ซึ่งพืชดังกล่าวก็คือยาริตะหรือลาริตะ ยาริตะเป็นพืชที่มีขนาดเล็ก แต่ขึ้นรวมกลุ่มกันอย่างหนาแน่น จนกระทั่งมีลักษณะเป็นกลุ่มก้อนสีเขียว ตรงข้ามกับสภาพแวดล้อมอันแห้งแล้ง แม้ว่ามันจะเป็นพืชต้นเล็กๆแต่ก็ถูกจัดให้เป็นไม้ยืนต้นที่มีความเขียวชอุ่มตลอดทั้งปี สามารถพบเห็นได้ทั่วทั้งเทือกเขาแอนดีส โดยเฉพาะในเขตของทะเลทรายอาตากามา ซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของประเทศเปรู และทางตอนเหนือของประเทศชิลี ยาริตะจะงอกงามอยู่บนพื้นที่ที่สูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ สามพันสองร้อย ถึง ห้าพันสองร้อยห้าสิบ เมตร โดยที่ในแต่ละปีจะเจริญเติบโตเพียง หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรเท่านั้น ดังนั้นต้นยาริตะบางต้นจึงมีอายุมากถึง สามพัน ปีเลยทีเดียวแต่กระนั้นยาริตะก็ถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มของพืชที่ใกล้สูญพันธุ์ หลายสิ่งเกิดขึ้นและสาบสูญไปบนเทือกเขาแอนดีส แต่อีกหลายสิ่งก็ยังคงดำเนินบทบาทของมันอยู่บนขุนเขาอันยิ่งใหญ่แห่งนี้ โดยมีธรรมชาติเป็นผู้ควบคุมให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามเส้นทางของมัน บางทีเมื่อดวงอาทิตย์สาดแสงของวันใหม่ลงมา เราก็อาจจะค้นพบสิ่งใหม่ๆที่ซ่อนอยู่บนเทือกเขาแห่งนี้ก็เป็นได้